มาพี่น้องมากินข้าวแลงมานี่ กับตำมักหุ่งพี่น้องตำหงแล้วก็ นึ่งกุ้ง นี่พี่น้องกับผักกาดมาพี่น้องมา แซ่บๆร่วมกันพี่น้อง ตำมักหุ่งนี่คือขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย ยามเช้ายามเที่ยงยามแลงกินได้เบิด อืม โอ้ บีบมะนาวใส่หลายโพดบ่ อืมพี่น้อง คันเค็มเนี่ยผมมักอยู่ดอกจังหน่อยแต่คันออกส้มเนี่ยห้วย อืมพี่น้อง มามา เจียงก็ หนึ่งกุ้งมาเนี่ยตัวไม่ใหญ่ตัวหน่อยพอดี กินข้าวแลงมื้อนี้ก็ประมาณสามทุ่มเกือบสองทุ่มกว่าพี่น้อง ข้าวเยอะ พอซื้อบุกินแล้วล่ะ หิวก็ อยากตำบักหุ่งอีก ผักกาดพี่น้อง หมวนใส่คำใหญ่ๆเลย กุ้งก็ต้องเด็ดหัวออกมาก่อนเด้อโอ้หนวดนี่ปักเจ็บขนาดได้พี่น้องเอ้ย ปักจนห้องเอื้อๆคนแล้ว เขาในแท่งเขามือเนี่ยโอ้ยปวดหย่อนมาเลยพี่น้องเอ้ย อืมแซ่บอยู่พี่น้องมื้อเนี่ย ตำบักหุ่งนี่กินอยู่ไสก็แซ่บ อาหารหลักอีสานบ้านเฮา ตำบักหุ่งนี่นะพี่น้อง อืม โอ้ผักกาดนี่ก็ใบใหญ่ดีแฮงเนาะ โอ้แสดงว่ายุ่มคำใหญ่บ่แป๊บเดียวสิเบิดอีกแล้ว ตำหุ่งผมว่าเนาะมันต้องใส่เผ็ดๆเด้อพี่น้อง เผ็ดๆเค็มๆจังหน่อยมาผมว่าเขาทาดีเด้อ บ่ต้องเค็มแห้งนะพี่น้องนะ เค็มแบบพอดี เค็มได้กัน ย่างโรคไตอีกพี่น้อง กินยำได้ก็แซ่บยำนั้นเอ้ยพี่น้องเอ้ยตำบักหุ่งเนี่ย กองเขาอยู่ตารางนะพี่น้องขึ้นเทิงบ่ได้ กินกับปูนหนึ่งแซ่บดีพี่น้องมื้อนี้ ขอทายอีกแล้ว กุ้งก็หลายเติบเลยพี่น้องมื้อนี้ หนึ่งมายังหลายเลย เมื่อช่วงนั้นหิวแห้งยามบ่อิ่ม พอกินไปกินมาอิ่มพี่น้องมันแม่งคือหนึ่งมาหลายแท้เพิ่นเพราะว่า อืมกินของเขาพี่น้อง เริ่มจะอิ่มแล้ว อืม ผมมักแตะกุ้งนะกินกับกุ้งแซ่บดีพี่น้องเอ้ย โอ้ยตอนลงตอนลงพริกพี่น้องโคโลคีรีอยู่ แซ่บแท้ผมว่า บ่เหลือดอกเรื่องแซ่บนะ อ้าวพี่น้องมันก็แซ่บอยู่ตำบักหุ่งก็หนึ่งกุ้ง แกงผักกาดพี่น้อง ก่อนอื่นถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณหลายๆนะครับเด้อที่กดไลค์กดแชร์หรือว่ากดติดตามกับให้กับถิ่นอีสานถิ่นอีสานก็ขอขอบพระคุณจากใจครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ